สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงครับ ไม้ไหลมาครับ ไปเรา ยามรอบกันครับ น้ำโขงแห้งครับวันนี้ ย้ายลงนะครับ ย้ายลงลึกๆหน่อย เพราะปลาน่าจะวิ่ง ปลาน่าจะลงลึกแล้วครับ ฝนกำลังจะมาด้วย ไป ลุ้นกันครับเรา สิหมานบอ ปลาครับ รอบเราเหลืออยู่ประมาณสัก13 หลังนะครับประมาณ13 หลัง ก็อยู่ใต้น้ำประมาณสัก7ครับเรามี20ที่อยู่ใต้น้ำไม่รู้ว่า จะเป็นอยู่อย่างไร จะอยู่หรือจะไป ต้องรอน้ำแห้งครับ เราจะมีโอกาสได้ดู ไปครับลุ้นรอบกันดีกว่า แรกครับ แถวกอกล้วย แถวนี้นะ หาแป๊บนึง เอาไม่เจอเว้ย เฮ้ย ไปไหนอ่ะ อ๋อเจอแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ โอ้หนึ่งตัวครับ สองตัว โอเคครับเอาไว้เหมือนเดิม ฝากไว้ก่อน น้ำแห้งแล้วครับ รอบเริ่มโผล่แล้ว เป็นยังไง โอเคครับปลานิล สวยงาม เก็บหมดครับวันนี้ ตืดตืดตืด ว้ายโอเคครับ ยังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่เจอ นั่นไง ปลานิลครับ โอเค ใส่ลงไป มันชอบเข้างาสองครับ โอเคครับ มาครับ โอ้โหไหลน้ำ ต้มเต็มเลย นั่นไง รอบนี้มีปูด้วย โอ้ย สุดยอดครับหลังนี้ เทียบ ครับลุ้นกันต่อ โอ้ สวยสวย สวยงาม ครับ ชื่อ หลังนี้น่าเป็นห่วง กลัวจะไม่อยู่ แต่ย้ายนะครับ เพราะว่า น้ำมัน หลุดแล้วนะ ออกแล้ว โอ้ นั่นไง โอ้ปรากฏครับปรากฏเฮ้ยออก เฮ้ย จะออก ตัวเล็ก นี่ออกมาเลย ถ้ามีขาคงออกแล้ว อย่าเพิ่ง อร่อย กดเหลือง ครับ ใช่ไหม น้ำจะขึ้นครับ ดีไหมเนี่ย เฮ้ยดิ้นเลยสิ ไม่ดิ้นเลย โอ้โห มีครับ3ตัว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะย้าย นะครับหลังนี้ นี่ครับ โอ้โหปลาปากครับ ช่วงนี้ปลาปากขึ้นแน่เลย โอเคครับปลาปากกับปลานิล โอ้โห ไม้ครับขยะ ขวด ปืดโอ้โหปลานิลครับ สุดยอด ย้ายไปไหนอะไรนี่เรา น่าจะเปลี่ยนมุมนะครับ นะ แป๊บนึงครับ ย้ายก่อน มีคนมายาม แต่ผมมัดไม่เหมือนเรา พวกเรามัดเอง คอมันขาด โอ้โหใช่ ปลานิลครับ ปลานิลปลาปาก โอเคครับ นะครับลุ้นกันต่อ บัวบะโอ้โห ปลานิลปลาดุกครับ โอ้ปลาช่อนปลาช่อน โอ้โห สวยงามครับหลังนี้ เยี่ยม หลังสุดท้าย
ตัวมาหายามกัน
หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย ยกทีไรไม่เคยมีปลา
นี่
แปลกจังว่ะ ยกบัตรเดก็บ่มีปลาบ่มีปลานี่น่ะ
ไปเทิง
เราไปสรุปผลงานกันนะครับ สรุปผลงานกันครับ ผลงานวันนี้ ปังโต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  ปลานิลปลาช่อนครับปรากฏ สวยงาม ปลานิลก็ตัวสวยนะครับ3 ตัว 4 ตัว 3 ตัว โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ